สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง Kanimiso นะครับผมในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาสรุปนะครับเกี่ยวกับ patch note วันที่ ยี่สิบสาม มกราคมนี้กันนะครับก็ต้องบอกว่า patch note นี้จัดว่าอลังการมากๆเลยนั่นเองนะครับซึ่งเดี๋ยวนี้เราจะพูดถึงกันนะว่าใน patch ตรงนี้นะครับมีอะไรที่อัปเดตมาบ้างและมีหลายๆอย่างนะครับที่มีการลัดเข้ามาสู่เซิร์ฟเวอร์ global ของเรานั่นเองเนอะอ่ะทีนี้เรามาไล่ดูกันก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะครับก็คือวันพฤหัสก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเองเนอะซึ่งก็จะปิดนะครับตั้งแต่เวลา เก้าโมงจนถึงเวลาบ่ายสามโมงนั่นเองนะครับก็คือปิด หก ชั่วโมง นั่นหมายความว่าเราจะได้รับเพชรนะครับอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ เม็ดนั่นเอง แต่สำหรับการปิดในรอบนี้นะครับ อันนี้ไม่ชัวร์นะ แต่รู้สึกว่าการอัปเดตรอบนี้มันก็มีโอกาสที่จะเลื่อนอยู่ด้วยเช่นกันนะสำหรับใครที่คิดจะดองพลังงานอะไรยังไงก็พยายามเผื่อเวลาของเราเอาไว้ประมาณนี้ด้วยแล้วกันนะ จะได้ไม่ต้องเสียโอกาสอะไรไปมากมายนะครับอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการปิดอัปเดตนะก็ให้ระวังในเรื่องของการเปิดเซิร์ฟเวอร์ประมาณหนึ่งนะสำหรับเคสตรงนี้นะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะขอข้ามตรงนี้มาเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนตรงนี้กันดีกว่านะครับผมอ่ะทีนี้เลื่อนลงมาเนอะอ่ะไอพวกตู้ตัวละครต่างๆ อันนี้เราดูกันอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นชิโรโกะนะครับ เป็นทางโฮชิโนะแล้วก็เป็นทางมิกะเนอะที่เข้ามาในช่วงวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า นะครับ แล้วก็ทางซาโอริกับทางฮิโอรินะครับเข้ามาในช่วงวันที่ สามสิบ จนถึง เจ็ด กุมภาพันธ์นั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นช่วง หนึ่งร้อย roll ฟรีนะสำหรับ สอง ตัวละครด้านหลังตรงนี้นะ แล้วก็ตัวละครแจกฟรีนะครับจะเป็นทางอาซึโกะนะครับจากอีเวนต์ชีไซเอาไซนั่นเองเนอะอ่ะทีนี้นะครับเรามาดูกันต่อเนอะสำหรับตัวของ Main Story นะครับก็จะมีการอัปเดตเข้ามาในรอบอย่างนี้ด้วยอ่ะจากนั้นนะครับจะมีอีเวนต์นะครับชีไซเอาไซอีเวนต์ตรงนี้จะอยู่ทั้งหมด สิบหก วันนะก็คือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม จนถึงวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์นั่นเองนะครับอ่ะถ้าเกิดว่านับเต็มๆจริงๆก็คือวันที่ แปด แปดโมงห้าสิบเก้านาทีนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้อีเวนต์ตรงนี้นะครับก็จะเป็นทั้งหมด สาม หน่วยเนอะแล้วก็ตัวละครที่ใช้ในการเป็นตัวคูณหลักนะครับสำหรับอีเวนต์นี้จะเป็นนางโฮชิโนะชุด combat และชิโรโกะเทอร์เรอร์นะครับส่วนอีก สองค่าที่อาจจะไม่ใช่ในส่วนของการฟาร์มตัวของมินิอีเวนต์เนอะมันจะเป็นตัวของทางอาซึโกะอีกหนึ่งตัวด้วยเช่นกันเนอะที่จะเป็นตัวละครหลักเนอะส่วนตัวที่เหลือนะครับก็จะเป็น rate ที่ใกล้ๆกันอยู่แล้วนะครับฉะนั้นเคสของการที่มีซาโอริหรือฮิโอริช่วยว่ายน้ำตรงนี้อาจจะไม่ส่งผลอะไรมากมายขนาดนั้นเนอะอ่ะทีนี้นะครับเรามาดูกันต่อเนอะสำหรับตัวอีเวนต์นะครับเราจะได้เจอกับอีเวนต์ถัดไปคืออีเวนต์โดจินนะครับซึ่งอีเวนต์โดจินตรงนี้ก็เหมือนว่าจะไม่มีการปิดเซิร์ฟเวอร์นะในช่วงวันเสาร์ที่ แปด นะครับก็คือ เก้าโมงปุ๊บมีการเข้าสู่อีเวนต์ตรงนี้เลยโดยอีเวนต์ตรงนี้นะครับจะอยู่ทั้งหมด สิบ วันด้วยกันก็คือจะไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด นั่นเองนะครับซึ่ง สิบเจ็ด ตรงนี้ก็คือจะไปจบที่วันจันทร์นะแล้วก็วันอังคารนะครับจะมีการปรับเปลี่ยนในส่วนของอีเวนต์นะครับแล้วก็จะกลับไปอัปเดตวันอังคารอีกหนึ่งรอบนั่นเองนะอ่ะซึ่งในส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นสองอีเวนต์ที่ต่อกันนะระหว่างชีไซเอาไซกับทางอีเวนต์กาคุมังโดจินนั่นเองนะครับผมอ่ะทีนี้นะครับเรามาดูกันต่อส่วนถัดมานะครับจะเป็นการเข้ามานะครับของ guide mission ถาวรนะครับย้ำว่า guide mission ถาวรนะก็จะเป็น guide mission ของทางชิปะเซกิเนอะที่เป็นรูปของทางเซริกานั่นเองเนอะซึ่งอันนี้นะครับย้ำนะว่าใครที่เคยทำไปแล้วมันจะทำซ้ำไม่ได้แล้วนะครับฉะนั้นอันนี้นะครับไม่ใช่เป็นพวกตั๋วแจกฟรีนะก็คือใครที่ไม่เคยทำคุณก็ยังสามารถทำเพิ่มเติมได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครทำไปจนจบแล้วอันนี้คุณไม่สามารถรับอะไรได้เพิ่มเติมจากส่วนตรงนี้แล้วนั่นเองเนอะถัดมานะครับเป็นการล็อกอินเนอะก็ล็อกอิน เจ็ด วันนะครับจะได้รับเพชรรวมกันอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย และได้รับเฟอร์นิเจอร์ของทางลุงโฮมานั่นเองนะครับ อ่ะการแจกหนึ่งร้อย roll ฟรีนะครับก็คือจะเข้ามาในช่วงของซาโอริแล้วก็ฮิริช่วยน้ำนะก็คือจะเริ่มในช่วงวันที่ สามสิบ มกราคม เก้าโมงนะครับแล้วก็จะลากยาวไปเนะจนถึงวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์นะครับสำหรับการแจก roll วันสุดท้ายแต่ว่าคุณยังสามารถเปิดได้นะจนถึงวันที่ แปด กุมภาพันธ์ แปดโมงห้าสิบเก้านาทีนั่นเองนะครับผมก็คือก่อนที่ สอง ตู้นี้จะออกไปนั่นเองนะครับอ่ะโอเค ทีนี้เรามาพูดถึงอย่างอื่นกันต่อสำหรับพวกคอนเทนต์ end game ต่างๆเนอะไม่ว่าจะเป็น Free of Set เปโรซิล่านะครับการสอบหรือว่าจะเป็นบอสกอสตรงนี้ผมขอข้ามไปเลยแล้วกันนะอ่ะทีนี้เรามาดูกันที่เรื่องของการปรับอย่างอื่นของเกมแล้วกันนะก็คือจะมีการปรับ drop rate นะครับของของ ที สาม ถึง ที ห้า ให้มา drop ได้ง่ายขึ้นเนอะในส่วนของด่านต่างๆนะครับก็จะค่อนข้างโอเคมากขึ้นนะสำหรับการ drop ตรงนี้ถัดมานะครับมันจะมีเป็นระบบในการที่เขาเรียกว่าเป็น multi sweep แล้วกันก็คือเนี่ยมันจะมีเป็นปุ่ม multi sweep ตรงนี้นะครับอ่ะซึ่งถ้าเกิดว่าเรากดเข้ามาปุ๊บทีเนี้ยมันจะสามารถให้เราเลือกเซตได้ว่าเราต้องการจะฟาร์มอะไรอ่ะแล้วพอเรากดมาปุ๊บมันก็จะมีการขึ้นด่านมาว่าด่านเหล่านี้มีการ drop สิ่งที่เรากำลังเลือกเอาไว้อยู่เนอะและเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะฟาร์มด่านไหนนะครับแล้วก็สามารถกดและสามารถฟาร์มพร้อมกันไปได้หลายๆด่านภายในทีเดียวเลยนั่นเองนะก็เป็นอีกหนึ่งระบบนะครับที่จะช่วยสำหรับการเล่นของเราได้ดีมากขึ้นเนอะอ่ะทีนี้สำหรับแพ็กเกจนะครับจะมีทั้งหมดสองแพ็คที่น่าสนใจในรอบนี้อ่ะที่ผมขอพูดถึงนะก็คือจะมีเป็นการเข้ามาครับของตั๋วเลือก สามจุดห้า ปีนะครับซึ่งอันนี้ก็สามารถไปดูกันได้นะครับว่าตั๋วเลือกอันนี้สามารถใช้ในการเลือกใครได้บ้างแพ็คคุณครูมือใหม่นะครับอ่ะแพ็คนี้นะครับแพ็คนี้จะมีการ reset นะซึ่งแพ็คนี้ราคา สามสิบห้า บาทนะจะได้รับเพชร ห้าร้อย เม็ดนะครับสามารถซื้อได้ สาม ครั้ง ซึ่งอันนี้นะครับสำหรับใครที่คิดว่าเราอยากจะเติมเกมนะคุณลองมามองที่แพ็คนี้นะครับคุณสามารถซื้อได้ สาม ครั้งได้เพชร หนึ่งพันห้าร้อย และเดี๋ยวจะมีการ reset แล้วถ้าเกิดว่าใครยังไม่ซื้อก็อย่าลืมซื้อเอาไว้ก่อนเลยละกันนะครับก่อนที่จะเข้าสู่การเปลี่ยนปรับปรุงในวันพรุ่งนี้เนอะอ่ะอันนี้นะครับเรื่องของแพ็กเกจก็จะมีประมาณนี้นะครับอ่ะทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับการปรับอื่นๆของเกม Blue Archive กันบ้างนะครับก็อย่างแรกเลยนะครับระบบซับไตเติลนะครับจะเข้ามาแล้วนะซึ่งอันนี้เราสามารถเลือกเปิดปิดได้ด้วยนะซึ่งอันนี้มันจะมีการใช้งานได้นะครับในส่วนของหน้า Voice Room นะครับก็คือไอการที่เราเข้าไปกดที่โปรไฟล์ของตัวละครเนี่ยแล้วก็ไปเลือกเอาว่าเออจะให้นักเรียนคนนี้พูดว่าอะไรก็จะมีการขึ้นเป็นซับไตเติลขึ้นมาให้กับเรานั่นเองนะครับอ่ะทีนี้ผมจะขอพามาดูอย่างอื่นด้วยละกันอันนี้แล้วกันนะครับจะเป็น ยู ไอ นะครับที่เกี่ยวข้องกับการไต่หอ ซึ่งตรงนี้นะครับเท่าที่เห็นมาก็คือจะเป็นการปรับว่าตัวเลข damage นะครับจะไม่ไปบังเวลาแล้ว ซึ่งอันนี้ก็ค่อนข้างจะโอเคนะสำหรับคนที่ไปไต่นะ เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งนะครับเขาจับกันที่เวลานะแล้วก็ดูกันว่าเออจังหวะตรงนี้ต้องทำอะไรกันบ้าง และหลาย ๆ ครั้งนะครับมันไปบังที่เวลา ซึ่งอันนี้มีการปรับแล้วจัดว่าโอเคเลยประมาณหนึ่งเนะการปรับความยากนะครับของ Immortal Event นะก็คือเป็นอีเวนต์ถาวรนะครับไอ้ส่วนของ Valentine Patrol นะที่เป็นการตีกับทางวากาโมะนะครับในด่านที่ แปด เขาบอกว่าจะเป็นการปรับให้มันง่ายขึ้น แต่อันนี้ก็ไม่รู้นะครับว่าจะปรับให้ง่ายขึ้นประมาณไหนกันบ้างเนอะอ่ะนอกจากนี้นะครับจะมีการปรับนะในส่วนของตัว prologue นะครับก็จะมีการเพิ่มเติมเข้ามาในส่วน Main Story เป็น volume ที่ศูนย์สามารถไปย้อนดูกันได้ รวมถึงนะครับในส่วนของตัวเดกเกมาตอนนะครับก็จะมีการเข้ามานะเป็นส่วนของ Volume อี เอ็กซ์ ทันทีนะจากปกติจะไปอยู่ที่อีเวนต์ถาวรนะซึ่งตอนนี้จะถูกโยกไปแล้วนะครับเป็น Volume อี เอ็กซ์ แล้วนะซึ่งก็สามารถไปอ่านกันได้นั่นเองนะซึ่งอันนี้ก็เป็นการลัดเข้ามาเพิ่มเติมเช่นกันนะอ่ะทีนี้นะครับจะมีในส่วนของปุ่มนะครับที่มีการเพิ่มเติมเข้ามา ในส่วนของร้านทั่วไปนะครับแล้วก็ร้านค้า Arena จะมีเป็นปุ่มอันนึงครับที่จะอยู่ที่ด้านขวาบน เมื่อเรากดนะครับมันจะทำการเลือกทุกอย่างนะครับที่อยู่ในร้านและเราสามารถซื้อได้ภายในครั้งเดียวเลยนั่นเองเนอะก็เป็นอีกหนึ่งปุ่มที่ช่วยในการประหยัดเวลาของเราได้นะในกรณีที่เราต้องการจะกวาดของทางร้านนั่นเองนะครับอ่ะซึ่งอันนี้สำหรับร้าน Arena ไม่ค่อยแนะนำเลยเพราะว่าอันนี้มันมีหลายๆอย่างที่ไม่ค่อยคุ้มค่าสำหรับการซื้ออยู่แล้วนั่นเองเนอะอ่ะทีนี้เรามาพูดถึงอีกหนึ่งส่วนแล้วกันที่สำคัญมากๆนะครับก็คือจะเป็นระบบในการโชว์เรื่อง buff debuff ครับซึ่งอันนี้มันจะโชว์ขึ้นมาครับเวลาที่เรามีการกด pause เกมเนอะและทีเนี้ยอ่ะตามภาพนะครับคุณจะเห็นว่ามันก็มีการโชว์ขึ้นมาเนอะแต่ละตัวละครมีการ buff อะไรอยู่มีการ debuff อะไรอยู่นะครับซึ่งอันนี้เป็นระบบอันหนึ่งที่รัดเข้ามาและเป็นระบบหนึ่งที่ดีมากๆเลยซึ่งอันนี้นะครับจะช่วยในการเล่นของเราได้ค่อนข้างจะเยอะเลยนั่นเองเนอะอีกหนึ่งระบบนะครับอันนี้เป็นระบบเรียกว่าเป็น indicator แล้วกันก็คือมันจะมีการไฮไลท์ตัวละครของเราขึ้นมาเนอะเวลาที่เราจะมีการ buff หรือว่าจะมีการเล็ง skill อะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีการโชว์เป้าหมายที่จะได้รับผลตรงนั้นอ่ะอย่างเช่นถ้าเกิดว่าในเคสตรงนี้นะครับอ่ะผมมีการ buff โฮชิโนะอ่ะตัวละครที่มีการได้รับก็ตามนั้นนะครับก็จะมีการขึ้นหน้าตัวละครขึ้นมาอะไรแบบนี้เนอะหรือว่าจะเป็นการ buff ชิโรโกะที่เป็นการ buff ตัวเองก็ขึ้นมาเป็นหน้าตัวเองขึ้นมาหรือว่าจะเป็นทางอาโกะนะครับไป buff ให้กับตัวละครนะครับก็จะมีการเล็งขึ้นมานะว่าเออเราสามารถ buff ให้กับใครได้บ้างอะไรแบบนี้เนอะซึ่งอันนี้ถึงแม้ว่ามันอาจจะช่วยในการเล็งได้ไม่ดีขนาดนั้นแต่ว่าในแง่ของการรับรู้ของเรานะครับเราก็จะได้รู้ว่าเออตัวละครเหล่านี้มันได้รับ buff นั้นแล้วแน่ๆอะไรแบบนี้นะก็คืออย่างน้อยช่วยดีกว่าการที่มันแค่ไฮไลท์สีที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับผมอ่ะก็หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าเป็น patch หนึ่งที่ใหญ่มากๆนะและอยากให้ระวังกันให้ดีนะครับซึ่งอันนี้ผมก็ไฮไลท์ในแต่ละส่วนให้ฟังกันแล้วนะก็ลองไปฟังกันได้นะครับว่ามีส่วนไหนที่น่าสนใจกันบ้างเราสนใจส่วนไหนก็ลองเลือกที่จะเตรียมตัวกันเอาไว้ได้ละกันประมาณนี้ละกันนะครับจริงๆแล้วจะมีในส่วนแคมเปญด้วยนะแต่ว่าแคมเปญอันนี้เดี๋ยวผมจะมีการพูดแยกแล้วกันนะเพราะว่าแคมเปญนะครับมันมีการทับซ้อนกันก็น่าจะเยอะอ่าแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันเนอะก็จะประมาณนี้ครับกับคลิปวันนี้นะก็หวังว่าจะพอเป็นแนวทางสำหรับการที่เตรียมตัวก่อนจะเข้าสู่วันพรุ่งนี้ได้นะครับก็ย้ำไว้หนึ่งครั้งนะค่อนข้างจะมีโอกาสนะที่อาจจะได้เลื่อนเปิดเซิร์ฟเพราะ patch ค่อนข้างจะใหญ่มากๆนั่นเองนะครับอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเป็นประโยชน์ไงก็รบกวนกดไลค์กดติดตามไปแล้วจ้าผมไปด้วยแล้วกันนะครับถ้ามีปัญหาอะไรเพิ่มเติมสามารถทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้เช่นเดิมนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ